วมาอีกแล้ว คราวนี้เสร็จฉันแน่เตรียมอาวุธมาอย่างพร้อม แครอทเอาเลย แอปเปิลทอง ไทเดนเดี๋ยวยัดหน้าด้วยไทเดนเลยมาโกเลมมีพร้อมฮะ ไม่ต้องพูดถึง มาทีเดียวตายยกแก๊ง ก็มาดิวะ กระจอก อยู่ไหนกัน อ้าว นั่นแน่ไม่ต้องมาเป่า ใครเป่าวะ โกเลมก็ดูแลกันนะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ อยู่ไหนกัน มันหายไปไหนวะ หรือว่ามันสมุกงกิ้งหายไปแล้ว เฮ้ยเป็นไรไปเลย ตายไปแล้ว โอเคเรามาดูข้างบนกันว่ามันจะมีตัวไหนมา โห ดูนะ โอ้โหแอบกันเต็มเลย <coughs> ใครเป่าวะถามจริง เฮ้ยไหนไหนมาแล้ว เจอแล้วเว้ย ห่อหน้าห่อหน้าเลย ตัวไหนวะ มาหงมาห่อเลยครับ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรตีทีเดียวปิวกระจายเลยนะเว้ย ไม่โดนไอ้ไก่ ไก่ตาย ไหนวะ เฮ้ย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 นั่นไงนั่นไง เฮ้ยใจไอ้ใจโดนใจโดนเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเฮ้ย ทุบบล็อกไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวแม่งปีนขึ้นมาได้ อย่าอย่า โดนนะ จอยอะไรอะฮะ ตีมาตีกลับไม่โกงเฮ้ยใครตีใครตี อ๋ออะไรอะไรผิดอะไร ผิดผิดอะไรครับผิดอะไรครับอย่าอย่าอย่าผิดอะไรปกป้องลูกเหรอปกปกป้องลูกเหรอปกป้องลูกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาดิเฮ้ยนั่นไง มากันแล้วโกเลมจัดการ จัดการเลยโกเลมฉันเชื่อว่านายทำได้ตีหน้ามันยัดหน้ามันเลยมาดิ มาดิวะ สวยโกเลมโกเลมจัดการเออดีมาก โอ้โหเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยอย่าให้มีอีวอเกอร์มาเสกเสกอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยกินกินกินแอปเปิลทองก่อน คลิปนี้จะนานหน่อยนะ เฮ้ยตกใจ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อ๋อเฮ้ยน้องเขียวฉันน้องเขียวฉันเฮ้ย อ๋อ กลายเป็นปลาย่าง เฮ้ยเดี๋ยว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 เผลอไปตีน้องโอ้โห อะไรน้องมีเกาะ เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ โอเค มามามา เรามาสู้กัน เดี๋ยวเจอนี่โอ้โห เฮ้ยไม่อยู่ในบ้านอ่ะเฮ้ย มันอยู่ไหนอะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละ แต่มันหายไปไหน ไอ้สวิงกิ้ง เฮ้ย มันมาได้ปะวะน่าจะมาไม่ได้อะ มันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นหรอก <coughs> เราต้องสังเกตไว้ว่าไอ้พวกนี้มันจะมาเมื่อไหร่นะ <coughs> ไอ้พวกสวิงกงสวิงกิ้งอะมันอยู่ไหน อยู่ไหนกันนะ หายตัวไปเลยเนี่ย โอ้โห เป่าจังเลยวะ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน มันอยู่ไหนวะใครเป่าใครเป่า เอ้าแล้วเลือดมันลดไปแล้วนะ ไอ้สวิงกิ้งอยู่ไหน สวิงกิ้งอ่ะเอ้ยนั่นไง มันอยู่นู่นมันมีเราเวเจอร์ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เพื่อนช่วยจัดการไว้ เอ้ย ตัวไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกนี่หว่ามันนึกว่าอยู่ข้างใน เฮ้ยมีสมุดเอ็นชาร์ด้วย ของอะไรวะ โหของดีนี่หว่า <coughs> เฮ้ยโห มีอานด้วยเก็บอานก่อน <coughs> กลับมาได้วะ เฮ้ยแต่แม่ก็เป่าดังเกินไปเดี๋ยวคนก็ ตื่นกัน เฮ้ยนั่นไงมีแม่มด ไปอะไรสู้แม่งเลย ไม่ต้องมารักษาไอ้จ่อยไอ้จ่อยไม่ต้องมารักษาไอ้จ่อย รักษาอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ใจพิษอันนั้นไงว่าแล้ว โอ้จ่อยจ่อยจ่อย จ่อยได้นะจ่อยได้นะอ้าวตาย เฮ้ยใครปาอีกวะไอ้แก่ ปาอยู่ได้ เลดมาอีกแล้วเดี๋ยวรอมันหายก่อน โหยี่สิบสี่เลยจอย จอยเอ้ย โอ้ย เออเป่า เป่าเบาๆมั่งโหเป่าแรง เป่าดังไอ้จอย เว้ย เป่าไอ้นี่มันเพชรไอ้พิษไม่เลิกวะ แถมสโลเน่ด้วย วิ่งช้าทีนี้เอ้ยเสียงเสียงเสียง เสียงคุ้นๆใช่ป่าวะ แถวๆนี้ไหม ไอ้พวกสวิงกิ้งอยู่ไหนวะ สวิงกิ้งชอบเป่าอ่ะ จะมาก็มาดิ โหไอแม่มดนี่ ดูดิ <coughs> เออยี่สิบเก้าแล้ว แล้วใครมาตั้งเอ็นวิววะ ลืมไปเรานี่ <laughs> คือ ไอพวกสวิงกิ้งทั้งหลาย เดินเร็วไม่ได้ไอแม่มดน่ะ โถยหนังเหี่ยวมาปายาใส่อีก เออได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมากันเต็มเลยเฮ้ย คนเดียวมาเลย <laughs> เจอแน่ มาเลย มาดิวะ มาเลยไม้หมดอ่ะไอ้นี่อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มาเลย ตายตายตายเออ จอยอะไรล่ะจอย เอาตัวตัวเปล่า ตัวตัวเปล่าฮะ จอยอะไรอ่ะฮะฮะฮะจอยเอ้ยตัวไหนวะ โอ้ยจอย <laughs> โดนหมากัดตูด โอ้ยของก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ของดีดี เฮ้ยอีวอเกอร์นี่หว่าต้องยิงระยะไกลฮะ ไม่มีลูกธนูลืมไป เอ้าไอ้สวิงกิ้งไม่มีลูกธนูอีก โอ้โห มันต้องปาสวิงกิ้งไปสวิงกิ้งของฉันอะ เฮ้ยไม่โดนว่ะนี่มันหนี เอาเออ วิจอยเกือบโดน เฮ้ย <laughs> เฮ้ยโดนหมา สวิงกิ้งเดี๋ยวมันจะเสกไอ้เวกนะ ไหล ระยะระยะ ไม่โดนอ่ะเราไม่ใช่ระยะใกล้ด้วย เฮ้ยนายไงมาแล้ว ตายเออ เกือบไปแล้ว ไอ้เวกนี่ตัวอันตรายแล้วเวกอะเวกก็คือไอ้ตัวที่ไอ้อี อีจมูกโด่งโศกมาไอ้ใช่อีจมูกโด่งเสกมา เออเลดขึ้นสองครั้งแล้วเนี่ย สองคลิปแล้วสองคลิปแล้ว มาดีพวกสวิงกิ้งไอ้พวกกองทัพกากาก เสียงอะไรวะไม่รู้ สวิงกิ้งกากาก ไอ้กลุ่มสวิงกิ้งกากากก็มาดิแน่จริงก็มาดิ ลุมได้นะ เดี๋ยว กินอาหารก่อน แอปเปิลทองต้องมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขุดทำไม แอปเปิลทองต้องมาแล้วเฮ้ยมันหรือมันอยู่ตรงนู้นวะ โมโหเนี่ย วันนี้ก็ห่อห่อจังเลยไปห่อขนมไหม ไปห่อขนมที่บ้านเพมีใจสาว <coughs> ทะลึ่ง มันอยู่ไหนไอ้พวกสวิงกิ้งอะเห็นเลือดลดอยู่นะ น่าจะโดนโกเลมสอยดากมั้ง น่าจะโดนโกเลมสอยดากตาย เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะแบ่งเป็นสอง อี พี นะ อี พี ละห้านาที <coughs> ไอ้พวกสวิงกิ้งทั้งหลาย เจอแน่โอ้ยโอ้โหโอ้โหนั่นไงนั่นไง มันโดนมันโดนสอยดากนะโอ้โหตัวปิวนะเห็นปะ <laughs> ตัวปิวเลยโอ้โห โกเลมสวิงกิ้ง ตัวตัวมันปิวเลยอะ เหล็กไม่มีว่ะ โทษทีเพื่อนเหล็กไม่มี วิเจ้านี้มาทำไมไรจ้อย โอ้แดง เอาจะโยนออกไปทำไม ของดี สวิงกิ้งนี่กระเป๋าไม่เลิกจัง มันอยู่ไหนกันวะ แน่จริงก็มาดิไอพวกหมูหมูหมากาไก่อะ หมูหมากาไก่มาได้หมดอะ ใครจะตัวตัวก็มาเฮ้ยได้เสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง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  นั่นไง มันไม่มีธนูอะ ใจ สวิงกิ้งมาดิ ใจไม่มาเฮ้ยมันเสกเวก บอกแล้วมันต้องเสกเวกแน่ๆโอ้แมวแมวสวิงกิ้งแมวเราที่นี่ไปแล้ว ยา ยาเอ้ย เฮ้ยนั่นไงว่าแล้วมันต้องปลาโอ้โหยไอหนังเหี่ยวเอ้ยมาปลาทำไมเอ้ยอ๋อดี หมาจัดการเลยหมาหมาจัดการ สวยสวยสวยเอาแล้วแมวเราโดนตีไปแล้วมั้ง เฮ้ยเล่นจบแล้ว โถ่ไอ้จ้อย เลือดนี่ก็ลดจัง สวิงกิ้งตายหมดแล้วนะ กลุ่มกากากเว้ยใครตีวะ ไม่รู้ แต่ที่เรารู้ปรับเป็น สวิงกิ้ง เพื่อนเพื่อนโอ้ยนี่ก็ไม่หายสักทีเนี่ยเฮ้ย เออหายสักทีรำคาญแล้วเนี่ย เฮ้ยมันแลกของดีปะวะ ขอแลกของหน่อยเพื่อนเรามีมรกตเยอะนะ แลกของอะไรดิ โอ้โหย แลกของ เนี่ยโอ้โห ถึงเวลาต้องแลกของเหรอ อุตส่าห์สร้างรูปปั้นให้น่าจะดีใจแลกของให้ดี วันนี้ก็ลดราคาให้เยอะมาก วันนี้ก็ลดราคาให้เยอะเนาะอันนี้ enchant เลยเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อเลยเออแต่ enchant ดีนะ โอ้โห ต้องบอกว่า สุดยอด ต้องบอกว่าสุดยอดอะเวลาเกมชอบค้างบ่อย งัดหน้าให้ เออ แต่แก๊งมันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อะเอาไม่ลงเลย แก๊งโคตรสวิงกิ้งอะโอ้โห โคตรสวิงกิ้งวิจอย โอ้โห เออก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะทุกคน เฮ้ยมันของเต็มแล้วเนี่ยลืมไป โอ้ยแหลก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 จะแหลกเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ยพวกกลุ่มกลุ่มสวิงกิ้งโคตรกากเลยอ่ะ ทุกคนคิดว่ามันกากไหม หรือถ้าใคร อยากตัวตัวกับผมก็ได้นะ แต่อัปเกรดของให้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาอัปเกรดให้หมากันนะ หมาเราตอนก็บอกก็บาดเจ็บเหมือนกัน สวิงกิ้งอัปเกรดให้นะ นั่งกันก่อนนี่พวกสวิงกิ้งเนี่ย น้องเขียวเราอยู่ไหน นี่น้องเขียวเรา นั่งนะพวกนาย เราจะรักษาให้ พวกเราเป็นหมอเรารักษาได้ทำไมมันรักษาเยอะจังวะ โอเค ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหมอรักษาให้ โอเค ไปละ บาย